สวัสดีครับ สวัสดีฮะ จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราไปหาปลามา เราได้ปลาบู่มานะครับ เดี๋ยว อี พี นี้นะครับ ผมจะพามาทำต้มยำปลาบู่นะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมครับ ไป มาดูวัตถุดิบของเรานะครับ ก็จะมีปลาบู่ที่เราได้มาจาก ที่เราไปลงข่ายกันมาจาก อี พี ที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นต้นหอมผักชีนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ซื้อมาเป็นอย่างละกำนะครับ ก็มีพริกแห้ง หัวหอมกระเทียมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปตั้งหม้อกันน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่เกลือไป ใส่เกลือไปช้อนนะครับ แล้วก็มะขามเปียกนะครับ ใส่ไป ตอนนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ รสดีครับ ใส่ไปเลยแล้วก็เครื่องต้มยำนะครับ ที่เราหั่นเตรียมไว้ ใส่ไป
Okay.
ปิดฝาครับ รอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ปลาไปนะครับ ปลาบู่ที่เราหั่นไว้นะครับ แล้วใส่ไปเลยปิดฝาไว้ ห้ามคน เปิดดูนะครับ เอาครับ
Okay.
เนื้อขาวดีจัง เดี๋ยวรอสุกสักพักหนึ่งก็ตักขึ้นออกมาปรุงได้เลยครับอ่ะสุกแล้ว เดี๋ยวปิดแก๊สตักขึ้นมาปรุงกันครับ เดี๋ยวตักใส่ชามมาปรุงกันนะครับ เนื้อขาวมาก สุดยอดแห่งปลาแล้วครับ เพราะว่าปลาที่เราได้มาตัวมันไม่ค่อยใหญ่ครับแต่กินดีครับอันนี้ การันตีเลยครับ ต้นหอมผักชีครับใส่ไป อย่าลืมครับน้ำปลาครับ ก็มะนาวนะครับใส่หมดลูกเลย คนละครึ่ง เปรี้ยวสะใจแน่นอนครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ พริกทอด เราทอดไว้ อ่ะใส่ไป เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่า จะเป็นยังไง ครับ ปลาบู่ธรรมชาติครับสดๆเนื้อขาวจั๊วะ นะครับเนี่ย เราเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้ พริกหน่อย คำใหญ่ๆไปเลย ครับ เนื้อหวานครับปลาสด
Okay.
เสียงเดียวเราได้มาตัวเล็กนะครับ คือเป็นปลาเนื้อดีปลาหนึ่งนะครับ ที่ต้องลองกินให้ได้เลย สำหรับใครที่ไม่เคยกินนะครับ เนื้อปลาคือ เราตักไปไม่เจอก้างเลยนะครับ เราหั่นบางหน่อยเราหั่นบางด้วย ก็สืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วที่เรา ได้ปลามากัน เลยวันนี้ลองเอามาทำกินดูเป็นวิธีการต้มง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก มีเครื่องพริกขิงข่าตะไคร้ ต้มได้ เรา เน้นทำกินง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีพิธีอะไรมากมายครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้า อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนเราเจอกันครับ สวัสดีครับ อืมสุดยอด
Okay.
ไปละมา ไป